โดยที่จังหวัดน่านได้มีการเปิดโครงการจิตอาสาต้านภัยแล้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นการสานต่อกิจกรรมในปีที่ผ่านมานะครับ เพื่อเป็นการที่จะแก้ไขปัญหาภัยแล้งให้เกิดความยั่งยืนตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงห่วงใยและคำนึงถึงความอยู่ดีมีสุขของประชาชนครับ
ห้าร้อยหกสิบสี่ เปิดพื้นที่โครงการที่บ้านน่านมั่นคง ตำบลป่าแลวหลวง อำเภอสันติสุขจังหวัดน่าน โดยพลเรือเอกประวิตร รุจิเทศ ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน มีกิจกรรมประกอบด้วยกิจกรรมแห่งน้ำในครัวเรือนหรือโคกหนองนา กิจกรรมการสร้างฝาย กิจกรรมแท้งน้ำยักษ์หรือแท้งคอนกรีตเสริมเหล็กกิจกรรมขุดหนองน้ำเดิม และกิจกรรมปรับปรุงระบบประปา หรือระบบการส่งน้ำการเกษตรโดยความร่วมมือของส่วนราชการ จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จิตอาสาพระราชทานและประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน เปิดโครงการจิตอาสาต้านภัยแล้งในพื้นที่จังหวัดน่าน เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาภัยแล้ง โดยเฉพาะการขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้วางแนวทางการแก้ไขปัญหาทั้งระยะสั้นระยะกลางและในระยะยาว แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนได้อย่างทั่วถึง ซึ่งในรอบปีที่ผ่านมาศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน ได้จัดทำโครงการจิตอาสาต้านภัยแล้งขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในทุกภูมิภาค เนื่องจากปัญหาภัยธรรมชาติ นับวันจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาภัยแล้ง การเปิดโครงการครั้งนี้สานต่อจากปีที่ผ่านมา เพื่อให้การแก้ไขปัญหาภัยแล้งเป็นรูปธรรมและต่อเนื่อง ตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้พระราชทานไว้ว่า ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมีความสุข แก้ไขในสิ่งผิด สืบสานพระราชปณิธาน ภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยทรงห่วงใยและคำนึงถึงความอยู่ดีมีสุขของประชาชนเป็นสำคัญ